สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สู่ช่อง YouTube ทีมงานเก็บเกี่ยวรวงทองครับ วันนี้ครับมาเกี่ยวข้าวเหนียวกันนะครับ จริงๆแล้วเขาไม่ซื้อแล้ว แต่ไปเส้นกับพ่อค้าแล้วครับ บอกว่าให้ครึ่งวันครับ ข้าวเหนียว แม่โจ้ครับ พันพันแม่โจ้ เป็นข้าวเหนียวนาปังนะครับ จริงๆมันก็พอได้แหละครับ ตรงที่ลุ่มๆอ่ะ แต่ว่า เออมันขาดน้ำครับ ช่วงนี้มันมันเป็นหน้าแล้งครับ มันขาดน้ำไอ้ตรงไหนที่ว่า ไม่ได้น้ำอะไรก็แกนครับ แต่อันนี้ครับที่ว่าลุ่มๆครับก็ดูดีครับ อย่างที่เคยทำนะครับ เมื่ออ่าช่วงน่าจะเป็นเรียกช่วงก่อนนาปีเกี่ยวก่อนนาปีครับ อ่าเคยทำไว้สามไร่ก็ได้สองเกวียนกว่าเหมือนกันครับ แต่ว่าหน้านั้นจะเบาครับ ประมาณสัก อ่า ไม่เกินร้อยวันได้เกี่ยว แต่ หน้านี้ครับไม่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่าครับ มันอันนี้สี่เดือนแล้วร้อยยี่สิบวันแล้ว ที่เหลืองก็เหลือง ไม่รู้ว่ามันอายุมันยืดหรือว่ามันกระทบแรงอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้ประมาณประมาณยี่สิบไร่ครับ สรุปยอดนะครับ น่าจะอยู่ราวๆ เก้าเกวียนครับ ถ้าเกิดข้าวดีๆ อย่างตรงที่ลุ่มๆนะครับ โอ้สวยเลยอ่ะ อันนี้ถ้าเกิดตรงไหนดอนๆนี่ก็จะเป็นหญ้าขี่ครับ แล้วก็ มันไม่ค่อยมีรวงเท่าไหร่ ที่บ้านก็ทำไว้ครับ ร้อยกว่าไร่ทำใส่หมดเลย แต่ไม่รู้ว่า จะรวยหรือจะเจ๊งครับคราวนี้ เดี๋ยวคอยมาดูกันนู่นนะครับ น่าจะประมาณ สิ้นเดือนนะครับ ได้เกี่ยว ฝากเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปของเรานะครับ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ